ครับสวัสดีครับผม ที ซี ชาแนล นะครับและเพชรสมรทีวีนะครับ วันนี้เรามาที่โรงเรียนบ้านขัวสูงนะครับ
ก็หลังจากที่เราไปมอบนะครับ จักรยานนะครับห้าคันที่โรงเรียนบ้านสูงนะครับเสร็จแล้วเราก็มามอบให้ที่โรงเรียนบ้านขัวสูง ก็จะมีจักรยานคันใหญ่นะครับสองคันแล้วก็คันเล็ก สี่คันนะครับที่นะครับที่จะสามารถไปได้นะครับเวลาลงวัน เราก็อยากให้เด็กๆนะครับได้ จักรยานนะครับเพื่อจะ ปั่น จักรยานทั้งหมดนะครับก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ ได้ส่งมอบให้นะครับแล้วก็อยากให้ทางโรงเรียนนะครับ จัดสรรนะครับ เป็นสาธารณประโยชน์นะครับของโรงเรียนต่อไปนะครับ จากรุ่นสู่รุ่นนะครับ อันนี้ก็ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับที่ได้ส่งมอบนะครับกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้ลุงพลป้าแต๋นนะครับ มาส่งมอบให้ทางโรงเรียนนะครับ ก็ได้ให้อาจารย์กล่าวขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
ค่ะก็ขอก่อนอื่นนะคะก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ขอบคุณลุงพลป้าแต๋นนะคะที่เป็น สะพานบุญนะคะให้ผู้ใหญ่ใจดีได้ มอบสิ่งดีๆให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านขัวสูงของเรานะคะ พวกเราก็จะนำสิ่งที่ผู้ใหญ่ใจดีนะคะมามอบให้ก็คือจักรยานนำมาใช้ให้เกิดเป็นประโยชน์สูงสุดค่ะ แล้วก็ ต่อไปโรงเรียนก็จะได้นำไปจัดสรรต่อไปค่ะ
ตบมือหน่อยครับตบมือหน่อยครับ
หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าจะนึกถึงโรงเรียนบ้านขัวสูงของเราต่อไปนะคะ
เด็กๆก็ได้รับมอบ อ่า ก็ได้ ส่งมอบจักรยานให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
เราเตรียมตัวไปต่อนะครับ
กลับครับ
กลับเลยเหรอ
กลับแล้วครับ โอเคนะครับ ก็ ส่งมอบจักรยานให้เรียบร้อยนะครับ ลุงก็ขึ้นรถตู้ไปแล้วนะครับ อ่า
มันบอกว่าออกมาจากหู้ว่าถ้าตัวรุ่นนี้หู้สีซ้ำไหนแต่เล็กไปได้สงสัย ออกมาจากหูแล้วครับ นั่นแหละนะครับหู้ใหญ่ป่ะ น่าจะใหญ่อยู่ หูใหญ่อยู่เนาะ มาดูดูขนาดตัวแล้วก็สงสัยจะรู้ใหญ่พอสมควร
เราก็เห็นคนไม่เห็นไข่ออก นี่นี่จอคักๆนี่
ได้แค่
ออกมาแล้วเด้อ
โอ้ย ผู้ใดสิ
หมดแล้วกลับ เดินทางกลับ
ค่ะเนาะ
โอเคเราเดินทางกลับแล้วก็จะยังไลฟ์อยู่นะครับเพราะว่ามันยังไม่ได้ชั่วโมงเลย
ยังไม่ถึงแปดเลยอีกหนึ่งนาทีนะคะ ก็นี่โรงเรียนบ้านขัวสูงนะคะตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะคะ นี่ค่ะ บริเวณ สนาม ตะกร้อ
ไปแล้วนะครับขบวนของเราเคลื่อนไปแล้วครับ
ตะกร้อกันก็
ไปตอนไหนเนี่ย
ตอนบ่ายค่ะไปอาบน้ำกินข้าวก่อนจ้ะ
ไปไหนครับป้าคำสาย
ไปโน่นแหละ
งอย
แป๊บเดียว นะคะ ก็ภูล้อมรอบนะคะบ้านขัวสูงก็ เผ่าภูไทยนะคะแถวนี้เป็นเผ่าภูไทยเนาะ ก็บ้านขัวสูง กกอกกกตูมนะคะเผ่าภูไทยทั้งหมดนะคะ คลิปนี้ก็
พี่นวัดมากับใครเนาะ ตูมตามก็มากับแอดชิดนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ ที ซี ชาแนล ด้วยนะครับขอบคุณครับ